ครับพ่อไสว
นะ
มาหน่อยนึง
มาซ่าหน่อยนึงว่า
มาซาแล้วจนมันสิออกแล้วเลขกันนะ
เออ อันละมาซ่าก็เอิ้นซ่า
นะ
ช้าไปนิดนึง
มาสาย
มาสาย
เพราะว่า
มาช้า
มาช้าดีกว่าไม่มา
บ่ใครสบายนะ
อ่า
โอ้
อืม
ได้ข่าวว่าเขาโรงพยาบาลดิ
เออว่าใครสบาย
เขาโรงพยาบาล
เออบ่ใครสบายปากก็เว้าบ่ได้
อืม
บ่บ่ชัดเจนเนาะเป็นประเส้นประสาท
อืม
ถึงเป็นโรคเก่าบ่พอสิบ
ครับ
ลูกเก่าบ่พอสิบ
โอ้เก้าสิบ ยังไปตรวจแพทย์ดิ
เดี๋ยวว่าเต็มสิบ
โรคเก่าบ่พอสิบ
ไปพบแพทย์ดิ
งวดงวดว่าหันไอ้ลักสามตัวให้ยังก็
แม่น
เอาหันเราเกือบแตกสามตัวแม่นเด้อ
ฮะ อ่าเกือบแตกสามตัวแล้ว
เก้า เก้าเจ็ดแปด
ฮะ
ฮะ
หกเจ็ด
บ่แม่นแปดแปดเจ็ดหก
หก แปดเจ็ด
เออ
แปดเจ็ดหก
หกเออ
แปดเจ็ดหก
เออ แปดเจ็ดหก
ถ้าแม่นหกเป็นเก้านี่ โตดเลย
เป๊ะเลยเนาะ
แต่ว่าพี่น้องสิตัดเล่นบ่บุนี่
บ่บ่คือ
บ่คือบ่ตัดคือเก่า
บ่คือ
อ๋อบ่มีทางตัดบ่แม่
อ่า
จากแล้วหาเพิ่นมีคนตัดอยู่แล้วบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
บ่เดียวบ่ตัดซ้ำสิซื้อแต่เจ็ดหกนี่
แต่ว่าเจ้าของนี่บ่ตัด
อืม
แต่ของไปซื้อเจ็ดลัง เจ็ดแปดข้างล่างเคยมีบ่ประเทศไทย
อ่า เอาจากแล้ว
เออ
ซื้อเจ็ดแปด พวกเท่าไรว่าข่อยสิสมนาเจ้าคันเจ้าบ่ซื้อออกของเพิ่นที่ออกเพิ่นแปดบนนี่ดีโอ้ยบอกแม่ง
อืม
ซื้อเจ็ดแปดตัวเดียวเด็กล่าง
อืม อือฮึ
ออกเจ็ด เจ็ดแปดล่าง เจ็ดแปดบนบ่เนี่ยโอ้แต่ว่าดวงคนเนาะ
ครับ ครับ
เอาเขียน
เอา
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 เขียน
เขียนละ
เอาเขียนเขียนว่าจังได
เอาบนก่อนเนาะ
วิ่ง
ฮะ
วิ่งกันวิ่งแต่มันวิ่งหกมันมาตัดบางหันเนาะเห็นว่าน่ะ
อ่า
กันกันบ่วิ่งมันตัดเอาเอง
อ่า
อ่า
เอาแบบไหน
ให้สามตัวเลย
เอาตามตัวเลย
เอาสามตัวเลยวะนะ
สามตัวเลย
แต่แบบว่าหันละตามตัวเลยละ
เหมือนงวดที่แล้วเลยเอาแบบงวดที่แล้ว
อ่า เราต้องวิ่งไหมแม่นบ่
ไม่ต้องวิ่งให้มันตัดเอาเอง
ให้เพิ่นอยากอยากวิ่งให้วิ่งเอาได้สามตัวนี่
ให้เลือกเอาในสามตัวนี้บ่
บ่ศูนย์เอาเอาเขียนไปว่าต้องไปว่าลำไร
บ่ให้ให้ให้เขียนว่าสามตัวเลยเนาะ
อื้อ
เออสามตัวเลยบอกว่าถ้าบ่แม่นเลขวิ่งดอกเลขสามตัวเนี่ยไอ้สามตัว
สามตัว
แต่สามตัว
เออไปตัดให้พ่อมวนเนี่ย
อ่า
โอ้เอามา สามตัว
เอา
อะไรเอ่ย
ศูนย์แปดหกเอา เจ้าศูนย์เจ้าเก้าเอาศูนย์นี่ละ
ศูนย์
เออแปดหกเม็ดเดียว ไปตัดให้เองงวนเนี่ย ได้ตัวเก้าไหม ได้หาหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์คุณ
ศูนย์แปดหก
เนี่ย
ศูนย์แปดหก
มันถึงมาบ่หก
มา
บ่ฮู้ละ ศูนย์แปดหก
อืมแน่
เอาพี่น้อง
สามตัวหางเดียว
เม็ดเดียวเลย
สองตัวมีตัวไหนบ้าง
แล้วก็
สองตัว
ก็มี แปดหกเนาะ
ตัดมาจากไหนนี่บ่
แม่นนี่แหละนี่ละ
ให้เข่งๆเลยงวดนี้
เออ
สามตัวหางเดียวแล้วดิ
สามตัวหางเดียวแต่มีเจ็ดก็มี หกเจ็ด
หกเจ็ด สองตัว
เอาสิตั้งเทียนไห้มันต้องไปหกเจ็ดเอา หลายตัวหน่อยมาเนี่ย
สองตัว
กัน แม่นหกเจ็ด
อืม
กันไว้นะหกเจ็ดเนี่ย
เอามีตัวไหนเนี่ย
เจ็ดหกมันเป็นเลขดับก่อนก็เลยบอกเอาเจ็ดหก ก็หกเจ็ดไหม
หกเจ็ด
หกเจ็ดแปดหกตัวนี่ไหนที่บอกเอา
หก
เอาเอามันมีจักหาง
หกเจ็ดแปดหก
จักหางสองตัว
แปดหกก็เจ็ดหาเจ็ดหาเขาเทียบเป็นเลขดับเขา
เนี่ยแบบไหนสองหรือสามหาง
เอามาเลย
สองตัว
เอาหกเจ็ดละตัวเดียวพอแล้วหกเจ็ดก็หกหกเจ็ดก็แปดหกก็นะพอละ
หกเจ็ดกับแปดหก
เออ
อืม
อืม
มัดไปเลย
โอเค
แล้วก็หกเจ็ดกับแปดหกตัวกันศูนย์สามตัวเดียว
แค่นั้นล่ะ อ่า
เลขผสมไหม
ตัวกันแค่ศูนย์สาม
หกเจ็ด
มันพอได้ มันได้ไปส่งไหนละเลขห้าศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์แปดเก้าเนี่ยเลขบนน่ะ
แปดหก
จับไม่ดีนะ เพราะว่าที่ซื้อ
ข้างล่างศูนย์สาม
ตัว
กันกันกัน
ตัวกัน
บ่แล้ว
อืม
ศูนย์สามตัวเดียวเลย
เออบน
ศูนย์สามตัวเดียว
โอโลเลยศูนย์สามอ่ะ
บนนี่น่ะบนนี่น่ะ บนเฉพาะนี่น่ะ ถ้าบ่มีพวกนี้มันจะออกศูนย์สาม มีเท่านั้น
ถ้าบอกหกเจ็ดแปดหกจะออกศูนย์สามเป๊ะเลยดิ
นี่ แมน
เอา
บนอย่างเดียวตีน่ะ
บนอย่างเดียว
เนี่ย
ล่างก็ที่ให้เลยมันเนาะ
ตีโอ้
ล่างให้วิ่งสามกับหาล่างอ่ะ
มันที่พ่อเขียนแล้วมันกาบ่ถือเลย
อีกแผ่นหนึ่งจี
บอ
บ่แต่ใต้หันได้อยู่
ได้อยู่
น้อยๆน่ะ
ล่าง
เออเพิ่นให้แค่สองตัว
ล่างเขียนนี่กี่ตัว
เออ
อืม
ล่างบ่ให้วิ่งกันเลยเจ้าเดียวเก้าหาตัวเดียวเลยเอา
เนี่ย
อืม
ล่างอ่ะ
อ่า
หางเดียวเลยติล่าง
เออเก้าหาสองตัวแล้วเก้าหาก็แปดหนึ่งเอาตัวตะ
เอา
เอาสองตัวล่างอ่ะ
ผสม เออล่างสองตัว
ล่างเก้าห้ากับแปดหนึ่ง
เก้าหาตัวเดียวนี่ละกับแม่กับมันเอาอ่ะงวดเนี่ย
แมน
มันมีหากับสามมันเอาไปตัวเด่นมันน่ะ
เก้าห้า
มันต้องมาแน่นอนหากับสามเนี่ย
แปดหนึ่ง
อืม
แค่นี้ล่ะ
แปด
แปดหนึ่งตัวกันเนี่ยเนี่ย
อืม
ผู้ใดมาเก่าหนึ่งก็แล้วแต่เจ้าไปสินะ
อืม
แต่ว่าบอกไปรักไปปวดหัวนั้นเด็ก เก่าหนึ่งหกหนึ่งซื้อได้หมดมันเอาไปเด็กล่างอ่ะ
อืม
ตั้งที่เป็นหลายตัว
วิ่งหยังก็
ครับ
อีสานก็หาแต่ว่าพวก
ไม่ต้องเขียน
มันเดียว มันวิ่งแต่มันเทศยากนะพวกมัก
แม่นเอา
วันนี้มันตัดไหม
บนนี่เน้นตัวใด
เป็นแปดหกเนาะ ถามมาเก็ตหนึ่งทีละเก็ตอ่ะ ว่าเดี๋ยวเก็ตหาตัวนึงก็เอาเพราะว่าเป็นเลขดับต้นเขา อันพวกการออกเก็ตหานี่ แล้วแต่ อันนี้ว่าได้หายเด้อ เก็ตหานะ เนาะ เฮ็ดดีเลยนี่น่ะ
ฮะเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีนะ
เฮ็ดดีแล้ว
นั่น
บ่ดีจังได้จนว่าเลขที่ออกแล้ว
มันก็บ่ได้ใคร
มีเวลาเฮ็ดตั้งโดนเนาะ
มันมีเท่านั้นแหละ
สุดยอดแล้วเฮ็ด
ละวันนี้
สุดยอดมีเท่านี้เท่านี้ละ
อ่ะ
โค้งสุดท้ายก็บอดมาเลยเขาอ่านบอดนั้นมันจะโค้งสุดท้ายแล้วเขาบ่ซื้อยึดน่ะ
เออ
บวช
บอดน้ำโค้งสุดท้ายดิ อันที่อันนี้เขาโทรมาบอกอ่ะแม่นบ่
อ่ะ
เขาเลยหันเหไปพูดว่า
เอา
มันหลงนะ
อันบนนี่สามตัวนี่
หลงทาง
ศูนย์แปดหก
แมน
สองตัวนี่มีหกเจ็ดแปดหก
แมน
ศูนย์สามเน้นไปที่แปดหก
แมน
ส่วนล่างนี่มีอยู่สองหางที่จริงพ่อไสวว่าจะให้หางเดียวคือเก้าห้า
ก็หาหาเก้าก็เลย
แต่ว่ากันไว้ตัวหนึ่งก็คือแปดหนึ่งอันนี้ล่าง
แมน
เก้าห้ากับแปดหนึ่งล่าง
เนี่ยถ้ามีหนึ่งอ่ะมันจะมีหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่ะ อืม
เห็นเวลามันหลายตัว เอานี่คัดคัดคัดตัวเด็ดๆนี่นะ
อันนี้ คัดเน้นๆ
เด็ดเด็ด
เออคัดตัวเด็ดๆนั่นไป
เด็ดๆแล้ว
อันนี้เด็ดเด็ดแล้วเนาะ
งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เด็ดเลย
เด็ดตัวน้อยวันนี้ก็ซื้อเก้าห้าห้าเก้าก็ซื้อไว้แล้ว
พ่อสวัย
ลอตเตอรี่น่ะ ไว้เอาไว้แล้วห้าเก้าเก้าห้าน่ะ
ตัวดับมีบ่งวดนี่
นะ
ดับมีบ่
ดับสี่
ดับสี่
เนี่ย
ดับสี่บนรางเลยบ่
ดับสี่ล่าง
ดับสี่รางอย่างเดียว ถามมีสี่เลย
โอ้ยเมื่อไหร่ที่ทุกคำไปดอก
<laughs> ไม่ได้ทุ่มหำไปดอก <laughs> โอ้บ่ถ่าวะ
ของแท้ตัวนี้
ของแท้แล้ว ดับสี่ล่างพ่อไสวดับสี่ล่างเด้อ
ดับสี่
เอา พอละโชว์โดนหรอ
มันมันหลายตัวเลยดับว่าอย่าว่าไปหลาย
ตัวเลขบ่หลายดอกพี่น้องเห็นเบิดแล้วล่ะ
ดับสี่
ครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณพ่อไสวนะครับงวดประจำวันที่
พี่น้อง
สิบหก ตุลาคม ขอให้ทุกคน เฮงเฮง
โชคดี
ดวงดีกันทุกคนเนาะนะครับ
ดวงดี
ครับผม
สาธุครับ
อ้าว
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้ามันถือกะถ้าแม่นบ่มีมันก็ศูนย์สามศูนย์สามเม็ดเดียว
สวัสดีครับ ครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีคนต่อไปสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ว่าก็